ขาติเตือนใจ 1. ความล่มเหลวมันบ่ดยเกิดจากการล่มลงแต่มันเกิดจากการที่เฮาบ่อยอมลุกขึ้นต่างหาก 2. จงอย่าใส่ใจคนอื่นเขาจะเบิ่งเฮาเป็นคนอย่างไหนมีสื่อเสียงหลายหน่อยสำไ่ไหมีฐานะล่ำรวยหรือยากจนเพียงไหน แต่ให้ยเฮาสนใจว่าตัวเฮาเองมีข่าควรใส่ใจหรือทำตัวหนาเขาหลบแล้วหรือบอ 3. ถ้าคิดจะคบเพื่อนให้ยืนยาวคำว้าต้องมีสัจจะ 4. ความหักมันหนาแน่นกวัวนำ้ำเจอจ้ากวัวดวงตาเวนมันเกิดขึ้นผ่านดวงตา ทำให้หัวใจยิ่มเอิบทำให้คำว้าหนาฟังทำให้คนมีความสุขหลายขึ้นหาการกระทําสิ่งใดด้วยอารมณ์มันจะเกิดผลเสียหลายกว่าผลดีถ้าหูจักปล่อยวางนั่นเป็นหนทางแห่งความสุข